สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องณัฐณราค่ะ วันนี้มาพบกับคุณผู้ฟังทุกท่าน พร้อมกับนิยายเรื่องมาตาลดา เรื่องราวของมาตาลดา หญิงสาวผู้เปรียบเสมือนดวงอาทิตย์อันสดใสให้กับโลกใบนี้ กับคุณหมอปุริม ชายหนุ่มผู้เหมือนแบกโลกทั้งใบเอาไว้บนบ่า เรื่องราวความรักของคนสองคนที่ต่างกันสุดขั้วจะดำเนินไปอย่างไร ไปติดตามและเอาใจช่วยพวกเขากันได้ในเรื่องค่ะ บทที่ 4 เฮ้ย หญิงสาวอุทานมองคนที่ผงะไปด้านหลัง เขาถือแก้วกาแฟกระดาษแบบกึ่งสำเร็จรูป เพราะการเปิดประตูไม่ดูตาม้าตาเรือของเธอ จึงกระแทกกาแฟหกรถเขา เสื้อสีฟ้ามีคราบสีน้ำตาลเปรอะเปื้อน มาตาลดาเอามือปิดปาก เงยหน้ามองเจ้าทุกข์อย่างตกใจ ปุริมรีบดึงชายเสื้อขึ้น แล้วถอดมันออกอย่างรวดเร็ว ก่อนที่กาแฟร้อนจะทำร้ายผิวเนื้อเขามากไปกว่านี้ เขาตั้งสติแล้วเดินย้อนกลับไปที่ตู้แช่เครื่องดื่ม เปิดน้ำขวดเทราดอย่างรวดเร็ว ความเย็นของน้ำดื่มแช่ในตู้แช่ ช่วยบรรเทาอาการโดนกาแฟร้อนๆหกรดได้ดี หูได้ยินเสียงว้ายของเจ้าของมินิมาร์ทที่เห็นเหตุการณ์เมื่อครู่ ว้าย คุณหมอเป็นอะไรมากไหม ว้าย แดงเลย เสียงตกอกตกใจของกุหลาบดังลั่น จนผู้เป็นสามีที่กำลังเรียงของบนชั้นด้านในวิ่งออกมาดู นี่คุณไม่ดูตาม้าตาเรือเลย เปิดประตูพรวดพราดเข้ามาได้ กุหลาบหันมาต่อว่า แล้วก็ชะงักนิดหนึ่ง เมื่อเห็นคู่กรณี เธอนิ่วหน้าเนื่องจากไม่เคยเห็นผู้หญิงผมยาวฟูฟ่องคนนี้มาก่อน ใครกัน ปกติลูกค้าส่วนมากก็เป็นผู้พักอาศัยในหมู่บ้านจัดสรรแห่งนี้ กุหลาบมั่นใจว่าตัวเองคุ้นหน้าคุ้นตาทุกคน มีแม่คนนี้แหละที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน หรือจะเป็นลูกค้าขาจร ขาจรแปลว่าโผล่มาซื้อของครั้งนี้ แล้วอาจจะไม่โผล่มาอีก เมื่อชั่งน้ำหนัก เทียบกับคุณหมอหนุ่มที่มาซื้อของเยอะๆแล้ว กุหลาบแกล้งบอกว่าไม่มีเศษเงินทอน5 บาท 10 บาท เขาก็ยิ้มแล้วบอกว่าไม่เป็นไร เจ้าของมินิมาร์ทผู้มีนิสัยตระหนี่จึงเลือกข้างทันควัน ดูสิ แดงเถือกเลย มาตาลดาตกใจ เดินตามเขามาหน้าตู้แช่เครื่องดื่ม มองหน้าท้องที่มีรอยแดง อย่างที่ผู้หญิงท้วมตรงหน้าบอก เธอหน้าเสียทันที ขอโทษค่ะฉันไม่ทันดูเอง ขอโทษอย่างเดียวได้หรือ ต้องจ่ายค่าเสียหายด้วยสิ กุหลาบรีบโวยวาย ค่ารักษาพยาบาลอะไรแบบนี้ ร้อนมากไหมคุณ ลวกจนแดงเลย ปุริมเงยหน้ามองคนที่ทำให้เขาเจ็บตัวทว่าชายหนุ่มไม่ทันตอบสัมผัสเย็นๆของบางอย่างก็ถูกแตะลงตรงรอยแดงนั้นพอก้มหน้ามองก็เห็นว่าผู้หญิงแปลกหน้ากำลังป้ายยาสีฟันบนหน้าท้องเขาซ้ำร้ายยังละเลงจนเป็นคราบเหนอะเต็มไปหมด หล่อนไปหยิบหลอดยาสีฟันจากชั้นวางมาตั้งแต่เมื่อไหร่กัน คุณทำอะไรเนี่ย มาตาลดาไม่ตอบยังคงละเลงยาสีฟันบนกล้ามเนื้อหน้าท้องของชายหนุ่มอย่างจริงจัง เธอเป็นคนทำอะไรว่องไวพอเห็นว่าตัวเองเป็นสาเหตุให้ชายหนุ่มคนนี้โดนกาแฟร้อนๆลวกสิ่งแรกที่ทำคือพุ่งไปคว้ายาสีฟันจากชั้นวางของใกล้มือแกะกล่องแล้วบีบยาสีฟันออกมาจากหลอดมาป้ายให้ ทาไว้ค่ะมันช่วยได้ฉันขอโทษนะคุณไม่ได้ตั้งใจจริงๆยาสีฟันไม่ช่วยให้แผลน้ำร้อนลวกหายนะครับ เสียงนั้นสุภาพเกินกว่าจะเป็นเสียงของคนที่เธอเพิ่งทำเขาเจ็บตัว มาตาลดาเลยเงยหน้ามองอีกฝ่ายเต็มตาเขามองตอบแล้วยิ้มหญิงสาวนิ้วหน้าเมื่อเห็นว่ารอยยิ้มนั้นไปไม่ถึงดวงตาสักหน่อยตาถากปากยิ้มใช่ไหมเขาเรียกกันแบบนี้ใช่ไหมคนไม่เก่งวิชาภาษาไทยคิดในใจ ขอโทษครับมีกระดาษทิชชู่ไหม ปุรินหันไปถามเจ้าของร้านกุหลาบถลาไปหยิบกระดาษทิชชู่บนชั้นวางของให้เขาเกือบอ้าปากบอกราคาแล้วเชียวถ้าไม่ฉุกใจคิดว่ามันดูจะเห็นแก่ตัวมากไปหน่อยอย่างน้อยคุณหมอหนุ่มคนนี้ก็เป็นลูกค้าที่เธอชอบที่สุดในบรรดาลูกค้าทุกคนในหมู่บ้านจัดสรรนี่ ปุริมแกะกระดาษทิชชู่ออกมาเช็ดคราบยาสีฟันที่ทั้งลื่นและเลอะเทอะไปหมดออกเผยผิวหน้าท้องเป็นรอยแดงหากก็ไม่ได้แสบร้อนมากมายอะไรคิดว่ากลับบ้านไปทายาซะหน่อยพรุ่งนี้ก็น่าจะหายดี ไปหาหมอไหมคะ คนพร้อมรับผิดชอบถาม โอ้ยนี่คุณหมอเขาเป็นหมออยู่แล้วยังจะให้ไปหาหมออีกหรือไง กุหลาบพูดรัวเร็ว ไม่เป็นไรนิดเดียวเท่านั้นขอตัวนะครับ ปุริมบอกเขาพาดเสื้อไว้บนไหล่เดินออกจากร้านมินิมาร์ทปล่อยให้มาตาลดายืนมองตามกับเจ้าของร้านสองสามีภรรยาหญิงสาวถอนหายใจรู้สึกไม่ดีเลยที่ทำให้คนอื่นเจ็บตัวแต่เช้า มันเจ็บ เสียงพึมพำด้วยความเจ็บปวดนั้นดังจากริมฝีปากสั่นระริกเจ้าของร่างที่นอนคดคู้อยู่บนพื้นเย็นเฉียบครวญครางอย่างทุกข์ทรมานร่างนั้นสวมเสื้อคลุมยาวสีขาวแบบสตรีใบหน้ามีเรือนผมยาวหยิกเป็นลอนสวยและตกแต่งด้วยเครื่องสำอางอย่างประณีตเว้นเพียงริมฝีปากหนาอวบอิ่มที่กลับซีดเผือดและมุมปากมีเลือดสีแดงเข้มย้อยลงมาจดปลายคาง ช่วยด้วย ช่วยด้วย ได้โปรด ใครก็ได้ เสียงร้องขอความช่วยเหลือนั้นเบาหวิวและแผ่วระโหยร่างในชุดคลุมสีขาวงอตัวเข้าหากันอีกราวกับว่าถ้าทำเช่นนั้นจะบรรเทาความเจ็บปวดทรมานที่แทรกอยู่ทุกอนูร่างกายได้ก่อนจะทันได้ส่งเสียงแหบแห้งขอความช่วยเหลืออีกครั้งร่างนั้นก็กระตุกอย่างน่ากลัวดวงตาเหลือกด้วยความทรมานและกลัวสุดหัวใจริมฝีปากหนาซีดเผือดนั้นบิดเบี้ยวและเลือดสีแดงก็ค่อยซึมผ่านมือที่กุมหน้าอกของตนเอาไว้สีแดงเข้มทะลักผ่านง่ามนิ้วก่อนจะค่อยๆไหลลงมาอาบพื้นที่ร่างสันเทานอนคุดคู้อยู่ ช่วยด้วย ไม่อยากตาย ช่วยรัตนาวดีด้วย เสียงร้องขอความช่วยเหลือก่อนลมหายใจจะปลิดปลิวด้วยความเจ็บปวดนั้นดังออกมามากกว่าครั้งก่อน ราวกับเจ้าตัวเพียรใช้เรี่ยวแรงทั้งหมดที่เหลืออยู่ตะเบงออกมา รัตนาวดีไหนนางโจลี่ เสียงแหลมตวาดแวดออกมาก่อนที่แสงไฟจากหลอดดวงใหญ่กลางห้องโถงจะสว่างพรึบพร้อมผู้ที่ตวาดอย่างโมโหผู้นั่งกำสมุดบทอยู่พื้นด้านล่างเวทีตรงที่ร่างในชุดขาวนอนคุดคู้อยู่ลุกขึ้นมาแล้วเต้นผาง ในบทหล่อนชื่ออีลำไยนะไม่ใช่รัตนาวดี แหมคุณแม่ก็ชื่อลำไยมันเชยโจลี่ไม่ชอบเปลี่ยนเป็นรัตนาวดีไม่ได้เหรอ มันต้องเชยเสียเพราะว่ามันเป็นละครเพลงย้อนยุคไปถึงสมัยแม่นาคยังไม่ได้กันกับพี่มากเลยแล้วอีกคนขายปลากริมไข่เต่าที่โดนแม่นาคฆ่าเพราะไปอ่อยผัวเขาเนี่ยจะชื่อรัตนาวดีได้ยังไงคนที่นอนคุดคู้ลุกขึ้นนั่งพับเพียบเอามือเปื้อนน้ำแดงผสมกาแฟเหนียวหนึบเสยผมยาวๆไปด้านหลังเมื่อไม่มีผมเผ้าบังหน้าและอยู่ท่ามกลางแสงสว่างจึงเห็นว่าเป็นสาวใหญ่หน้าสวยมีร่างกายค่อนข้างใหญ่ลำคอหนามีก้อนนูนเล็กๆที่ขยับตัววิ่งขึ้นลงยามเจ้าตัวเถียง ได้สิทำไมจะไม่ได้ที่นางเจนยังได้ชื่อสะเพาะพริ้งเลยว่ารุ้งรำไพ ก็ฉันสวยกว่า คนที่นั่งไขว่ห้างอยู่ข้างเวทีด้วยยังไม่ถึงบทของตัวเองตอบอย่างมั่นใจทั้งที่ใบหน้าของตนและเจ้าของชื่อโจลี่นั้นไม่มีส่วนใดแตกต่างหรือผิดแผกไปจากกันเลยด้วยว่าทั้งคู่เป็นฝาแฝดจากไข่ใบเดียวกัน ก็เขาแสดงเป็นลูกผู้ดีก็ต้องชื่อนี้สิจะให้แม่ค้าปลากริมอย่างหล่อนชื่อรุ้งรำไพแล้วให้ลูกท่านขุนชื่อว่าลำไยหรือไงยะ สมคิดถามเสียงแหวก่อนโบกมือไปมาพอพอซ้อมแค่นี้พอเรียกนางเด็กๆมาซ้อมเต้นฉันจะไปหาพารากินแก้ปวดกระบาลเพราะพวกหล่อนสักกรรม กลัวว่าแค่พาราจะไม่หายนะคิด เย็นๆดังขึ้นด้านหลังสมคิดพร้อมร่างสูงของชายวัยกลางคนเดินเข้ามาเขาคือเกริกพลบิดาของเด็กหญิงมาตาลดาในอดีตชายหนุ่มยิ้มให้สมคิดคนสนิทอีกคนในครอบครัวใหญ่นี้ สมคิดถอนหายใจพร้อมบ่นกระปอดกระแปด พี่เกรซดูนางสองตัวนี่สิซ้อมฉากเดียวใช้เวลาตั้งชั่วโมงยังไม่เสร็จแล้วอย่างนี้ตำนานรักแม่นาคภาคสีรุ้งของเราจะได้ออกโชว์เมื่อไหร่กัน เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นเถอะไม่รีบ พี่เกรซสมคิดทำเสียงสูงมองใบหน้าอีกฝ่ายอย่างอ่อนใจเกริกพลหัวเราะเขาเป็นคนใจเย็นผิดกับสมคิดที่ใจร้อนและขี้โวยวายชายวัย40กว่าปีตบบ่าสมคิดเบาๆ เอานะพี่รู้ว่าคิดทุ่มเทเพื่อคณะเราแต่อย่าหักโหมมากนักอย่าใจร้อนให้มากเลยค่อยๆซ้อมไปเถอะอะไรที่ทำอย่างพิถีพิถันมันย่อมได้ผลลัพธ์ที่ดี ค่ะ สมคิดกรอกตาคิดถึงวีนัสจับใจรายนั้นเป็นที่เกรงกลัวของบรรดานางโชว์ในทีมโดยเฉพาะนางแฝดโจลี่และเจนนี่กระเทยร่างบึกที่ช่างสืบสานปณิธานดาราฝรั่งที่ตนเองตั้งชื่อตามอย่างจริงจังคือมักทะเลาะเบาะแว้งกันตลอดไม่ว่าจะเรื่องผู้ชายหรือเรื่องงานหากวีนัสอยู่แค่เจ้าหล่อนกรีดตามองนิดเดียวนางสองยักษ์ปักหลันนั่นคงรีบหุบปากฉับแล้วยิ้มพรายตั้งใจทำงานทันที เดี๋ยวกินขนมจีนน้ำยากันนะสั่งให้เขาเอามาส่งตอน 11 โมง เกริกพลบอกแล้วเดินไปทางประตูสีไข่ที่กั้นระหว่างห้องโถงแสดงโชว์ให้นักท่องเที่ยวชมกับพื้นที่ส่วนตัวของคนในคณะไว้เสียงบานประตูด้านหลังดังขึ้นตามด้วยเสียงบ่นกระปอดกระแปดบอกให้รู้โดยไม่ต้องหันไปมองว่าสมคิดตามขึ้นมาด้วยเช่นกัน พี่เกรซน่ะใจดีจริงๆน่าจะตัดเงินนางแฝดนั่นนะจะได้เลิกทะเลาะกันสักทีสงบหูฉันด้วย ไม่ละถ้าไม่มีเสียงเถียงกันของโจลี่กับเจนนี่คงเหงาหูแย่ เกริกพลส่ายหน้าเขาเดินขึ้นมาชั้นสองแล้วยิ้มให้แม่บ้านทำความสะอาดที่กำลังเก็บกวาดเช็ดถูบริเวณนั้นอยู่เขาพักที่ชั้น3ของอาคารใหญ่นี้เกริกพลย้ายสถานที่แสดงโชว์มาที่นี่เมื่อ5 ปีก่อนหลังวิ่งยื่นกู้เงินเพื่อซื้ออาคารนี้มาผ่านธนาคารใหญ่แห่งหนึ่ง อาคารแสดงโชว์นี้อยู่ใจกลางเมืองพัทยานับเป็นทำเลที่ดีพอสมควร เมื่อขึ้นไปยังชั้น3ตรงห้องนอนของเขาจะมองลงมาเห็นชายหาดจอมเทียนด้านล่างแม้น้ำทะเลไม่ใสเหมือนที่อื่นเพราะความเจริญของสถานที่ย่อมมีการแลกเปลี่ยนกับบางสิ่งทว่าก็ยังเป็นทะเลที่เขารักอยู่ดี เกริกพลเดินเข้าห้องมารูดม่านหน้าต่างออกรับแสงแดดให้สาดส่องมายังห้องพัก สมคิดยังบ่นต่อเนื่องไม่อยู่จนน่าทึ่งเขาเดินขึ้นบันไดด้วยบ่นไปด้วยโดยไม่เหนื่อยหอบแม้แต่นิดเดียวก็สมควรอยู่หรอกเพราะร่างกายของสมคิดมีแต่กล้ามไม่ใช่กล้ามพองามแบบผู้ชายที่เข้าฟิตเนสเพียงให้ดูเท่นะแต่เป็นกล้ามใหญ่ๆแบบนักเพาะกายมืออาชีพที่เดินสายประกวดเลยล่ะแม้ชื่อจริงจะชื่อสมคิดแต่ชื่อเล่นที่ทุกคนเรียกเขาคือคิตตี้ ลูกสาวเขาพูดถึงน้าคิดคนโปรดเบอร์3ของตนเองเสมอว่า น้าคิดเขาร่างกายบึกบึนแต่หัวใจบอบบางชอบขู่จะตัดเงินคนนู้นคนนี้แต่พอพี่เมย์ไม่มีเงินให้ค่าเทอมน้องก็น้าคิดนี่แหละที่ควักเงินให้คนแรกฟรีๆด้วยนะคะพ่อ ใช่ข้อนี้เขาก็รู้เกริกพลยิ้มให้ทัศนียภาพภายนอกคณะนางโชว์ของเขามีสมาชิก30คนเป็นคณะที่ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนักหากก็ยืนหยัดบนถนนสายนี้มากว่า10ปีแล้วนับแต่เขาหอบลูกย้ายมาอยู่ที่พัทยาทั้งวีนัสและสมคิดต่างเป็นคนอื่นไม่มีความเกี่ยวพันทางสายเลือดแต่ทั้งคู่มีความผูกพันและจริงใจเกี่ยวรัดเขากับลูกสาวไว้อย่างเหนียวแน่น มาตาลดาเคยขอเรียกวีนัสว่าแม่ด้วยซ้ำไปเขาเกือบอนุญาตแล้วเชียวถ้าวีนัสไม่กรีดเสียงห้ามไว้ก่อน ไม่เอานะมาตาเรียกเจว่าพ่ออยู่เราจะมาเรียกฉันว่าแม่ไม่ได้เด็ดขาดฟ้าผ่าตายเลย ว่าแต่เจวีนัสโทรมาบ้างไหมมาตาโทรมาบ้างหรือเปล่าสองคนนี้นะพออนุมัติให้ออกไปได้ก็บินปลอเชียวไม่ส่งข่าวมาเลยกี่วันแล้วเนี่ย สมคิดช่างใจตรงกับเกริกพลซะจริงเขากำลังคิดถึงลูกสาว วีนัสโทรมาเมื่อคืนร้องห่มร้องไห้ใหญ่บอกว่ามาตาไปซื้อบ้านที่มีชอล์กวาดรูปเหยื่อฆาตกรรมมา อลังการมาก สมคิดอุทาน ทำไมคิดไม่แปลกใจเลยเนี่ย ก็นั่นแหละ เกริกพลหัวเราะขำ โอ้โหแล้วเจวีนัสไม่หอบผ้าหอบผ่อนกลับเป็นไปได้หรือคะ ผู้จัดการที่พ่วงตำแหน่งผู้กำกับการแสดงคณะถามอย่างแปลกใจเดินมาทิ้งตัวนั่งที่โซฟาสีเทาสีหน้าเหมือนจะสมน้ำหน้าวีนัสหน่อยๆ ก็เห็นว่ามาตายอมเรียนบัลเล่นะ บัลเล่ ริมฝีปากหนาแต่ได้รูปของสมคิดเผยอเป็นรูปตัวโอก่อนเจ้าตัวจะหัวเราะร่วน พนันกันคนละล้านอีคิตตี้เอาสลึงเดียวค่ะไม่มีทางมาตาไม่มีทางไปเรียนบัลเล่สมใจเจวีนัสหรอก กระเทยเฒ่าขึ้นดอยเท่านั้นแหละ คนตัวสูงที่ยืนริมหน้าต่างหันมาเขาพยักหน้าคล้อยตามเพื่อนรุ่นน้อง พี่ก็ว่างั้นแต่นั่นแหละต่อให้มาตาไม่ยอมไปเรียนเรายังไงแค่บีบน้ำตาหน่อยวีนัสก็พร้อมยอมตามใจทุกอย่างแล้วเขาเลี้ยงของเขามาแต่อ้อนแต่ออกนี่ ว่าแต่มานั่งเมาเรื่องสองคนนั่นกันงานการไม่ทำหรือคิด ไหนเอาแบบชุดที่ช่างร่างไว้มาสิจะได้ช่วยกันดูว่ามันสวยหรือยัง คราวก่อนไม่ไหวเลยนะสีชุดเหมือนผ้ามัดต้นไทรคนดูแทบจะกลับไปซื้อธูปมาจุดหน้าเวทีอยู่แล้ว เกริกพลเปลี่ยนเรื่องคุยดึงความสนใจของตัวเองและสมคิดกลับมาที่งานเนื่องจากพูดถึงลูกสาวคนเดียวแล้วใจมันก็ยุบยุบอ่อนๆพิกลชักคิดถึงขึ้นมาตะหงิดตะหงิดเขาไม่อยากให้ความคิดถึงนี้นำทางให้ต้องขับรถไปหาลูกถึงกรุงเทพแม้เป็นครั้งแรกที่เลือดเนื้อเชื้อไขห่างออกจากอ้อมอกเขาก็ตาม มาตาลดาโตแล้วเธอควรได้ออกไปใช้ชีวิตตามที่ต้องการโลกนี้กว้างใหญ่นักและมีสิ่งต่างๆรอให้ลูกสาวของเขาพบเจออีกมากมาย เกริกพลให้อิสระลูกตั้งแต่แกพูดได้กระมังอิสระที่จะคิดอิสระที่จะเล่นเขาไม่เคยตั้งกฎเกณฑ์กับลูกช่วงวัยเยาว์เขาหวังเพียงให้ลูกมีความสุขและเติบโตอย่างสดใสแข็งแรงเท่านั้นดังนั้นเมื่อเด็กคนอื่นเข้าเรียนช่วงปฐมวัยและท่องกอไก่เตรียมตัวเรียนอนุบาลเด็กหญิงตัวน้อยของเขากลับนั่งอยู่กลางกลุ่มครอบครัวได้เล่นพู่กันระบายสีน้ำวิ่งอยู่กลางสนามและเล่นทรายพอคนรู้จักแนะว่าทำไมไม่ส่งลูกเข้าโรงเรียนเด็กวัยเตรียมอนุบาล เขาจะได้สอนลูกเราให้เรียนเก่งท่องกอไก่ไม่ได้นับเลขไม่เป็นไปเรียนไม่ทันเขาจะแย่นะ เกริกพลแค่ยิ้มทำไมต้องรีบเร่งอัดกอไก่หรือ ABC ลงในสมองเล็กๆของเด็กที่ควรรู้จักแค่กินให้อิ่มนอนให้หลับและหัวเราะให้ดังอย่างมีความสุขล่ะ เขาไม่อยากเห็นมาตาลดาเรียนเก่งเขาอยากให้มาตาลดาเรียนอย่างมีความสุขเขาไม่อยากได้ประกาศนียบัตรผลการเรียนดีเด่นมาติดฝาบ้านเกริกพลคิดว่าภาพลูกยิ้มกว้างเห็นฟันหน้าหลอๆตอนไปเที่ยวด้วยกันดูสวยกว่าเจริญหูเจริญตากว่ากระดาษพวกนั้นเยอะ ดังนั้นขณะบ้านอื่นมีใบประกาศเกียรติคุณของลูกติดโกโก้บ้านเขากลับมีแต่ภาพลูกสาวในอิริยาบถและสถานที่ต่างกัน ได้ค่ะนี่ค่ะพี่เกรซฉันเอามาพอดีเลยกะว่าจะให้พี่เกรซดูนั่นแหละนี่มีแบบชุดใหม่ด้วยนะเน้นแล้วเน้นอีกว่าเอาสวยระดับโกอินเตอร์ไม่เอาแล้วชุดผ้าผูกศาลพระภูมิ สมคิดรีบกุลีกูจอเปิดสมุดแนบภาพร่างชุดนางโชว์ล็อตใหม่ให้เกริกพลดูลืมเรื่องที่กำลังบ่นถึงไปชั่วขณะ หมั่นไส้ยายอาจารย์แพง หญิงวัยราวๆต้น40พูดเสียงหงุดหงิดกับเพื่อนอาจารย์ที่เดินเข้าห้องน้ำมาด้วยกันเธอวางกระเป๋าสะพายลงบนเคาน์เตอร์หน้ากระจกแล้วถอนใจเฮือก ตอนประชุมกับคณะอธิการเห็นสีหน้าเจ้าหล่อนไหม ยโสไม่มีใครเกิน คู่สนทนาเสริมแล้วเอียงหน้ามองเงาสะท้อนในกระจกบานใหญ่หรือหาลิปสติกจากกระเป๋าสะพายมาวาดเติมสีบนริมฝีปาก คงถือว่าตัวเองเป็นลูกรัฐมนตรีมั้งใกล้จะหมดสมัยแล้วปีหน้าจะได้ตำแหน่งอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ รัฐมนตรีแล้วไงก็เงินเดือนจากภาษีเราๆนั่นแหละ คนที่เติมลิปสติกเหน็บเม้มริมฝีปากดังเปาะ 2-3 ครั้งแล้วหัวเราะเบาๆหล่อนคงคิดว่าตัวเองสวยเก่งดีเลิศทุกอย่างถึงได้มองไม่เห็นหัวใครแบบนั้นแปลกดีเด่นสวยดังทำไมป่านนี้ยังไม่มีใครมาสอยไปเป็นเจ้าสาวอีก ใช่ไหมนี่ก็สงสัยเหมือนกัน พูดจบก็หัวเราะชอบอกชอบใจก่อนชะงักเมื่อบานประตูห้องน้ำเปิดและหญิงสาวในชุดสูททำงานแบบสตรีตัดเย็บอย่างประณีตและทันสมัยเดินออกมาใบหน้ารูปไข่นั้นเรียบเฉยแต่ดวงตาเขม้นมองผู้สนทนาทั้งสองอย่างไม่พอใจ จะพอใจได้อย่างไรในเมื่อเธอเองคือคนที่ทั้งคู่กำลังนินทาถึงอย่างเมามัน ทั้งคู่นิ่งอึ้งไปชั่วขณะ อรุณรัศมีกวาดตามองอาจารย์สาวต่างคณะที่ยืนอยู่หน้าเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้าด้วยสายตาไม่พอใจหากก็ไม่ได้พูดตำหนิอะไรออกมาเธอเชิดหน้าและทำเหมือนทั้งคู่ไม่มีตัวตนเดินไปล้างมือด้วยอิริยาบถผ่อนคลายทำให้คนนินทามองหน้ากันอย่างอีหลักอีเหลือ เสียงน้ำหยุดลงพร้อมหญิงสาวเดินไปอังมือตรงเครื่องเป่าลมอุ่นๆให้มือแห้ง อันที่จริงสมองของผู้หญิงควรมีเรื่องอื่นให้คิดนะคะไม่ใช่มัวแต่คิดถึงเรื่องผู้ชายโดยเฉพาะผู้หญิงฉลาดฉลาด อรุณรัศมีพูดเสียงอ่อนแล้วเดินมายืนมองเงากระจกสะท้อนของตัวเองในกระจกอีกรอบเอียงใบหน้าสำรวจความเรียบร้อยแล้วยิ้มเยาะให้สตรีสองคนที่ยังยืนเงียบกริบอยู่ก่อนเดินออกมาพลันรอยยิ้มบนใบหน้าก็หายไป พวกไร้สาระ ใช่ไร้สาระเธอจะไม่เก็บเอาคำพูดพวกไร้สาระมารกสมองหรอกนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่อรุณรัศมีโดนนินทาลับหลังหญิงสาวที่ประสบความสำเร็จอย่างเธอย่อมไม่มีเพียงคนชื่นชมต้องมีคนอิจฉาปะปนมาด้วยอยู่แล้วอย่างพวกอาจารย์แก่ปากมากในห้องน้ำเมื่อครู่ก็เป็นอย่างหลังนั่นแหละ แพง เสียงเรียกทำให้อรุณรัศมีหันไปมอง นี่ของเธอหญิงสาวยังไม่ทันทักทายตอบแสงสีก็ยื่นกล่องเหล็กสีม่วงเข้มในมือให้แถมยังยิ้มล้อเลียน อาจารย์วสุฝากมาให้ แหม อิจฉาจริง ได้รับของกำนัลจากอาจารย์คณะวิศวกรรมอีกแล้ว ขอบใจ อรุณรัศมีรับมาพลิกดู มันเป็นช็อกโกแลตจากต่างประเทศ เธอพอรู้เหมือนกันว่าชายหนุ่มผู้ฝากของกำนัลชิ้นนี้มาให้ เพิ่งบินไปดูงานที่ต่างประเทศ เขาคงซื้อมาให้เธอโดยเฉพาะ ขนมหวานกล่องนี้ราคาไม่ใช่ถูกๆเลย แต่ก็ไม่ได้มากมายอะไรสำหรับอรุณรัศมี แน่ล่ะ ก็อย่างที่ยายขี้อิจฉาสองคนในห้องน้ำพูด เธอเป็นบุตรีคนเดียวของบิดา ผู้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงสำคัญ ในรัฐบาลปัจจุบัน หากต้องการเมื่อไหร่ เธอจะบินไปต่างประเทศเพื่อซื้อขนมหวานกล่องนี้โดยเฉพาะ เวลานึกอยากกินก็ไม่ใช่เรื่องยาก แต่ว่า เธอไว้กินสิ แสง หญิงสาวคืนมันให้เพื่อนที่เดินเคียงคู่กัน อ้าว ทำไมล่ะ อาจารย์วสุตั้งใจให้เธอนะ จะใจแข็งไปถึงเมื่อไหร่กัน แสงสีบ่นอุบ นึกถึงหน้าชายหนุ่มที่ยิ้มอาย ยามฝากฝังเธอเอาของกำนัลมาให้เพื่อนอาจารย์สาว แล้วก็นึกสงสาร ฉันไม่ชอบกินของหวาน แล้วกัน เสียน้ำใจคนฝากนะ เธอก็กินสิแสง จะได้ไม่เสียน้ำใจคนฝาก ฉันขอผ่าน ก็ได้ ขอบใจจ้ะ ขนมแพงซะด้วย คนรับกล่องกลับคืนไปพลิกดูอย่างสนใจ มัวก้มหน้าก้มตา อ่านรายละเอียดบนกล่อง เลยไม่เห็นสีหน้าเพื่อนที่เดินมาด้วยกัน อรุณรัศมีถอนใจมองเพื่อนที่ชื่นชมขนมราคาเพียงไม่กี่ยูโร ถ้าชอบ ไว้เวลาไปเที่ยวแล้วจะหยิบติดมือมาฝาก ขอบใจจ้ะแพง ไม่เห็นต้องขอบใจเลย เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วที่จะมีน้ำใจให้เพื่อนอย่างแสงสี อรุณรัศมีเหลือบมองกล่องขนมในมือคนข้างกายอย่างหมิ่นหมิ่น โดยเฉพาะขนมยี่ห้อนี้ เธอซื้อมาแจกเด็กในบ้านประจำ ตกรางวัลที่ทำงานดี จะหยิบยื่นให้แสงสีบ้าง ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลย ถามจริงเถอะแพง ไม่คิดจะให้โอกาสอาจารย์วสุหน่อยหรือไง เขาก็ไม่เลวเลยนะ กำลังจะได้ทุนไปเรียนต่อเมืองนอกอีกด้วย ก็เพราะเหตุผลนั้นฉันถึงไม่สนใจไงล่ะ หืม แสงสีที่เดินเคียงกันมาเลิกคิ้วอย่างไม่เข้าใจ ทั้งคู่เดินออกจากอาคารใหญ่คณะบริหาร ร่างสูงระหงของอรุณรัศมี หยุดหน้ารถยุโรปนำเข้าสีขาวไข่มุกของตนเอง แล้วยิ้มให้เพื่อนสาว ขนาดจะเรียนต่อยังต้องใช้ทุนของมหาวิทยาลัย แล้วผู้ชายแบบนี้นะหรือจะคู่ควรกับฉัน อรุณรัศมีเสวตพิพัฒนากุล แสงสีอึ้งก่อนถอนใจยอมรับ ก็จริงของเธอ อรุณรัศมีคลี่ยิ้ม เดินขึ้นรถพลางเอ่ยเสียงเรียบ มาสิ ไปหาอะไรกินกันดีกว่า แสง ฉันหิวจะแย่แล้ว สามารถดาวน์โหลดนิยายเรื่องมาตาลดาในรูปแบบรูปเล่มได้ในเว็บไซต์ Meb Market นะคะ ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube ณัฐณรา และ Facebook Fanpage ณัฐณรากันไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆ ด้วยนะคะ